คือผมใช้เลเซอร์มานานเป็นแพทย์คนแรกในประเทศ นะที่นำเลเซอร์มาใช้ นะตอนแรกเราเอามาเพื่อจะรักษาโรคผิวหนังหลายโรคแล้วก็เลเซอร์มีการพัฒนาไปมาก นะครับใน สี่สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ว่า เทคโนโลยีเนี่ย นะฮะระยะแรกเนี่ยยังไม่เพียงพอที่ทำงานละเอียดมากๆจนกระทั่งประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสใช้ PicoSure นะครับ แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูล นะครับในคนไทย ปัจจุบันก็ใช้มา เจ็ด ปีแล้วครับในคนไข้หลายพันคน เรียกว่าเข้าใจค่อนข้างจะทะลุแล้วว่า PicoSure เนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วมีผลดีผลเสียอย่างไร แล้วได้เขียนผลงานวิจัยนะร่วมกับนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ระดับโลกคือดรอีมิล ทางเกตีแล้วก็ตีพิมพ์ ในวารสารชั้นนำของโลกเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นนี่ก็ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมีส่วนหนึ่งก็ทำให้ Cynosure ได้พัฒนาเครื่อง PicoSure ขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง เป็นเครื่อง PicoSure Pro ซึ่งเพิ่งเอาเข้ามาในประเทศนะครับ แล้วผมก็ได้ มีประสบการณ์ในการใช้ด้วยตัวเองมาสักระยะหนึ่งประมาณหนึ่งปีนะครับก็พบว่าเครื่องใหม่เนี่ยมีความแตกต่างจากเครื่องเก่ามากพอสมควรในเรื่องความละเอียดนะครับในเรื่องการจะปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับปัญหาของคนสีผิวเข้มนะฮะซึ่งมีเฉดของสีเนี่ยหลายสี นะตั้งแต่เป็นสีผิวสีเหลืองนะครับ สีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลแก่ น้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้มีความละเอียด ในการจะต้องปรับค่าพลังงานให้เหมาะสม ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาจากการรักษาที่ อาจจะไม่ได้ผลหรือว่าเกิดผลข้างเคียงนะครับ PicoSure Pro เนี่ยก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปในระดับซึ่งผมผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีใครเทียบได้นะครับที่ใช้มา แล้วก็ประสบการณ์กับเลเซอร์ชนิดอื่นด้วย ซึ่งผมไม่ได้ใช้อยู่เฉพาะ ของ Cynosure นะครับ ก็ได้สัมผัสกับเลเซอร์ชนิดอื่นด้วยก็พบว่า PicoSure Pro ตอนนี้ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ สุดยอดเลยสำหรับเทคโนโลยีเลเซอร์ที่จะใช้รักษาปัญหาสีผิวนะโดยเฉพาะฝ้าฝ้าลึกนะกะรอยแผลเป็นอะไรซึ่งเป็นปัญหาที่เราพบบ่อยมากในคนไทยนะครับ